ศาลพระภูมิ ศาลพระภูมิเยอะมากชุมจริงๆ ดูดิ ทำไมชุมอย่างนี้ ทางไปเขาลูกช้าง เขาลูกช้างนะ นี่บ้านสวย มีสองอย่างที่นำมาฝากเพื่อน บ้านสวย บ้านสวยแล้วก็ อะไรสวย ศาลพระภูมิสวย แล้วก็เมียสวย ภรรยาสวย ไหนมองกล้องหน่อยนี่ภรรยา อ้าว คราวนี้ ช่วยถ่ายให้หน่อย
ไม่ถ่ายแล้ว ไม่ว่าง
ไม่ถ่ายงั้นผม ถ่ายเอง เดี๋ยวรอให้รถยนต์ไปก่อน ถ่ายเองขี่รถไปด้วยตีลังกาไปด้วย รถคันนี้ดีนะเนี่ย ดูสิ รถมูฟ Honda Move ไม่ต้องสตาร์ทดูนะ นี่นะหัวแม่มือลุงใหญ่อยู่นี่นะ ไม่ต้องสตาร์ท เนี่ยพอบิดปั๊บไปเลย ไม่ต้องสตาร์ทจริงๆด้วย โอ้ย โอ้ย ยาวไกลขนาดไหนสองฝั่งเลย ว้ายไม่ถ่ายไม่ได้สนุก <laughs> เออ ใกล้เลย ฝั่งด้วย นี่เข้าไปยันในซอยเลยอะ ในซอยเมื่อกี้อะศาลพระภูมิลึกเข้าไปอีกอะ โอ้พระเจ้า ในซอยเลยอะ โอ้ ลูกช้างหักเนี่ย โอ้ปลูกไปทางนี้ ใช่ โอ้ยอ่างเก็บน้ำก็สวย ดื่มด่ำบรรยากาศอ่างเก็บน้ำ ว้ายอ่างเก็บน้ำสวยจริงๆอ่างเก็บน้ำอะไรไม่รู้โอ้ยร้านนี้มีหมวกขายเปล่า เขาบอกว่าขึ้นเขาก็นี่แหละ กำลังขึ้นอยู่ มาก สวยจริงๆสวยจริงๆสวยจริงๆ อ่างอะไรก็ไม่รู้เขาวัดกระปุก เขาวัดกระปุกนะ วัดเขากระปุกโอ้โหมีคนหาปลาด้วย ครับเอามาฝากเพื่อนๆ ดู เก็บน้ำอ้าวหมวยถือต่อ หน้าจอ
รอก่อนนะ
นี่ไง
จะเข้ามาทำไม
ศูนย์ดำรงธรรม นี่ถ่ายที่ป้ายนี้
เข้ามาเพื่อ
เข้ามาเพื่อถ่ายคำว่าเขากระปุก ซูมคำว่าเขากระปุกอุ้ย รถเสียเลย
เจอแล้วกศน.เขากระปุก
ข้างบนด้วย
ข้างบน
แล้วก็
ไหน หมดแล้ว
มาทางนี้มาทางนี้
อ่ะ เอาไป
มันตั้งรถให้ป้าเขาเรียกอะไรไม่ได้ก็ไม่รู้ ไอ้นั่นน่ะ เขาเรียกอะไรอ่ะ เบรกแล้ว เขาเรียกอะไรอ่ะใส่เบรกมืออ่ะ ไม่ได้
ดีนะที่ไม่ต้องสตาร์ทนะ มือเดียวก็ปิดได้เลยนะ โคตรดีเลย
สู้ไอ้นี่ไม่ได้นูโว สู้นูโวป้าไม่ได้